ทุกคนวันนี้จะมาใช้ตัวหุ่นยนต์ทำความสะอาด Autobot นะครับในการทำความสะอาดพื้นที่ใต้โต๊ะทำงานของผมนะ ซึ่งตัวนี้มันทำความสะอาดได้ง่ายยังไง เพราะว่าคุณสามารถสั่งการได้จากตัวมือถือของคุณได้เลยนะครับ ว่าจะให้เขาทำตรงไหนหรือจะสั่งให้มันทำงานแบบ auto ก็ได้ มาเริ่มกันเลย สมมติถ้าคุณอยากให้มันทำ auto ใช่ไหมคุณก็กดแบบนี้
Start cleaning.
และที่สำคัญนะครับเขาจะมีระบบ LiDAR สแกนด้วยนะ มันจะสแกนหาเนี่ยพื้นที่ในห้องนะครับ แล้วเขาก็จะวิ่งไปแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวให้ดู สายฟงสายไฟเขาก็ไปได้นะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไอ้ตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ขี้เกียจถูพื้นเนี่ยนะ คุณสามารถเติมน้ำในตัวมันนะครับ แล้วมันจะถูพื้นไปด้วย มันดูดมันถูพื้นไปด้วย อันนี้คือข้อดีสำหรับสายขี้เกียจเลยนะ อย่างผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาสายขี้เกียจเนี่ยมันจะไปลอดระหว่างใต้โต๊ะแบบนี้เลยนะ ทีนี้เมื่อเวลาโอ้สภาพโสโครกจังเลย ทีนี้เมื่อเวลาเขาทำความสะอาด คุณต้องการให้เขากลับมาชาร์จ คุณก็สามารถสั่งอัตโนมัติให้เขากลับมาที่ชาร์จแบบนี้นะ ไอ้ตัวนี้คุณก็ตั้งไว้เลย ว่าคุณอยากจะให้เอาตั้งไว้ข้างฝาข้างกำแพงก็ได้ แล้วคุณก็สั่งแค่กดปิด auto มันก็จะกลับที่เดิมแล้วนะฮะ น้องเขาก็จะวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ คือสะอาดอ่ะ คุณไม่ต้องเมื่อยไม่ต้องอะไร คุณก็ปล่อยให้น้องเขาทำไป ผมเรียกน้องแล้วกันเพราะน้องเขาน่ารักดี ตัวนี้เป็นของ Autobot นะ เนี่ยไอ้ด้านหลังเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นมันจะเป็นผ้าถูพื้นนะฮะเขาก็จะถูไว้ด้วยนะ แต่คุณต้องกรอกน้ำใส่นะครับ และคุณไม่ต้องกลัวว่าน้ำอยู่ในเครื่องมันจะช็อตหรือเปล่า เพราะว่าผมว่าเขาออกแบบมาดี คือผมลองใช้แล้วอะน้ำเนี่ยมันไม่กระฉอกออกมาด้านนอก แล้วมันไม่ไปทำให้ตัวแผงวงจรของเขาเนี่ยเกิดความเสียหาย อันนี้คือข้อดี
ก็จะวนไปนะครับ
นี่ผมไม่ได้สั่งงานอะไรเลยนะเนี่ย น้องเขาวนอัตโนมัติเลยนะ
มันลองดูว่าตัว LiDAR scan ของน้องเขาเนี่ย
เดี๋ยวมาดูตัว LiDAR Scan เขาวัดพื้นที่ขนาดห้องเท่าไหร่อะไรยังไง เขาจะวัดออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วเขาจะวิ่งตาม space ของเขาเลยนะ คุณมีกี่ห้องคุณก็ให้น้องเขาวิ่งไปหมดเลยฮะ แล้วเดี๋ยวเขาจะจำเองว่าเขาควรจะวิ่งไปทางไหนอะไรยังไง เพื่อไม่ให้ชนกับอะไรบ้างเงี้ย
มันก็ตามซอกเก้าอี้ตามขอบ
มันวิ่งเก็บแบบนี้เลยนะ เฮ้ยผมชอบมาก คือชีวิตสบายขึ้นน่ะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณอยากให้น้องเขาทำความสะอาดย้ำๆเป็นบางที่เนี่ย หรือคุณบังคับด้วยตัวของคุณเองเนี่ย คุณสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับ มาดูกันเลย คุณก็เข้ามาที่ setting แล้วก็เป็น manual ตรงนี้นะ เนี่ยคุณสามารถกดบื้อ เดี๋ยวกดนะ เนี่ยหมุน เนี่ย สมมุติตัวไหนคุณเห็นน้องมันเข้ายากนะครับ คุณก็
เข้าได้ไหมเออเนี่ย
หรือเห็นน้องเขาติดอะไรคุณก็สามารถแมนนวลนะครับ แล้วก็ให้น้องเขากลับมาเหมือนเดิมได้ ต้องหัดไอ้นี่นิดหนึ่งนะ
แบบนี้นะครับ
มันก็เหมือนรถบังคับวิทยุอย่างหนึ่งนะ มาทีนี้ถ้าเกิดว่าจะให้น้องเขาเข้าออโต้ในการชาร์จเนี่ย เขาจะเข้ายังไง เดี๋ยวผมจะลองเสียบเครื่องนี้นะ ไอ้ตัวนี้เป็นเครื่องชาร์จนะครับ คุณก็ไปเสียบไว้กับปลั๊ก ทีนี้ผมเพิ่งย้ายมันมาตรงนี้นะครับ เพราะปกติผมจะวางไว้เป็นที่นะ น้องเขาก็ต้องหาอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าไอ้ตัวชาร์จเนี่ยมันย้ายไปตรงไหน มันอาจจะหายากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะยากขนาดไหนนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณวางเป็นที่เนี่ยน้องเขาจะจดจำนะครับ ว่าคุณวางไว้ตรงไหนแล้วเขาจะเข้าสถานีชาร์จได้เร็วมาก สมมติถ้าเกิดว่าผมบอกว่าเอ้ยพอแล้ว ฉันอยากจะให้น้องเข้าชาร์จแล้ว ผมก็กดชาร์จ อะไรวะชาร์จกู
Go back to charge.
เนี่ยเขาก็จะบอก go back to charge เราจะสแกนหาก่อนว่า ตัวชาร์จมันอยู่ตรงไหน อ่ะเจอละ เราจะหันก้นหันดากอยู่อย่างเงี้ยแหละ ก็ปั๊บ จุ๊บ เสร็จ นี่คือชาร์จแล้วนะ เห็นไหมคือแบบมันง่ายอ่ะ ของ Autobot ผมว่าเขาทำออกมาดี ระบบดี ฟังก์ชันดี ซอฟต์แวร์ดีสำหรับ Autobot นะ เออชอบนะครับเอาละไปละ ใครชื่นชอบใครสนใจก็ติดตามได้เสมอนะครับสำหรับแบรนด์ของ Autobot สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย